ออม สมองงูพี่น้องเลย ผู้เฒ่ากินนอนๆอย่างครับ เจ้าผู้เฒ่าเด้อออมอันนี้ เฮ้ยมือผู้ใดวะ เข้มจัง ออมอันนี้บ่ใช่ประเดะพี่น้องเลย มันบ่เข้ากันปานใดประเดะ ไอ้เกลือกับน้ำปลาก็พอ เพ เอ้าแม่มาปิดเนี่ยไม่ไง มาปิด อือ อ้าวในการแล้วละเดี๋ยวกะเบิ่งหมิ่นหึงเด้ เออ แล้วนี่
โอ้หมกขมองจะแซ่บเป็นไงเนาะ
การละ อยู่ละ เอ้า
เออคัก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 
หมกขมองพี่น้องเลย
พ่อใหญ่มกขมองพี่น้องอ่ะนะ
อู้อู้อู้เฮ้ย
อุบ่ อุเอาเลยบ่
อู้เอาถือในแม่เว้ย หัวหมู อือ เออ
อ่า
อืมน้ำแจกก็กมูเหอะจี้ จี้คือลูกสาวดอก มันจี้
ลูกชายลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชายเอฟซี
ปลาตุ้มปลาตุ้ม
ปลาตุ้มเอามาเฮ้อคุณน่ะโอ้สุดยอดเลย แซ่บบ่พ่อใหญ่
พัก
คักบ่
อืม อืม จะน่าไม่นี่เด้อ คักหลาย
อ่อนแห้วขนาดเนาะ
มันมีบีจะกูดให้ครับ
<laughs> พ่อใหญ่ว่าคันได้เบจะโกนแห้งละคักซะ
เนาะ อ๋อ
สุดยอดบ่ มามามา
มาหมดเด้
พ่อใหญ่กำลังดึกมกขมองอาตุ้มเอามาเฮอ อู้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 
อู้ อู้อู้หมกหมกอืม
อู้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 ขมองโอ้คักคักคักมามามาคารากินนะ
อืม
เอามาเลยเอามาเลย สุดยอดได้พ่อใหญ่อู้
เขียวจะได้
น่ากลัว
อันนี้อ่อนฮะ
ไม่ ปลาตุ้มเอามาเฮอลุไส้ พ่อใหญ่ว่าลุไส้
สาวไม่ใช่
ลูกสาวลูกชาย <laughs> ทั้งสอง เจ๊เอนำเด้ลูกสาว
นี่นั่นบ่
ง่ายให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรง ถือเลขรางวัลที่หนึ่งคนน่ะพ่อใหญ่แสบแห้ง
อ่อน
มามากินในร้านน้ำพ่อใหญ่
ทดเขา
สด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  พ่อใหญ่ไม่ได้ซื้อปลาแดะ
อืมไปเจอมันจะได้เฮือนนะมันไง
แซ่บอยู่บ่พ่อใหญ่ไม่ได้ซื้อปลาแดะ
แซ่บแซ่บ
จังซี่เลยบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหรอก คักนี่มุกของหมอไม่กินจักก็ เออไหม
หมดปีบ่
สองปีแล้ว
โอ้มือนี้มือแรกเนาะ
มีมือแรกแล
บุญห้ลายแล้วมือนี้
ว โอ้ยมือใหม่มาเนี่ยเด้อ จี้เลย
แซ่บแห้งบ่
ครับครับ มือเจ็บแก้วเนี่ย
อืมคักอะไรเนาะ
พุดเคยหลายมันหมด